ฉันต้องรีบไปหาแม่หมอฉันต้องรีบไปหาแม่หมอ เฮ้ยฉันมีอะไรจะช่วยให้แม่หมอ มาทำไม แม่หมอ ว่าไง ฉันอยากมีแฟนบ้างอะไรอะไรที่ฉันจะ อะไรที่ช่วยฉันมีแฟนได้บ้างแม่หมอ เดี๋ยวฉันจะไปหามาให้ สามคาถานี้เธอจะเรียกจะเอาคาถาไหนคาถาแรกอะไรล่ะคาถาแรกเธออยากจะได้รถเธอก็ คาถาแรกเหรอเธออยากจะให้ใครตาย ก็ได้คาถาที่สอง เธอเสกไปที่คนนั้นแล้วคนนั้นจะกลายเป็นหนุ่มที่หล่อ คาถาที่สาม ก็จะเป็นเธอเสกไปที่คนไหน เธอบอกเลยนะว่าเธออยากได้หล่อๆหรือว่าอยากได้เป็นคนใบ้ อันไหนอันที่หนึ่งอันที่สองหรืออันที่สาม เอองั้นฉันขออันที่สามแล้วกันเอาไปเลยแต่ แต่ว่าเธอต้องท่องคาถาให้ถูกแล้วกัน ถ้าผิดเธอจะได้รับบทโทษบทโทษอะไรล่ะ เธอก็คือเธอจะได้กลายเป็นแมว ที่คาถาที่บนหัวคาถานี้ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยเอ้ยเธอจะได้ กลายเป็นแมวแล้วแหละ แต่ว่าบ้านเธอไม่ได้เลี้ยงแมวใช่ไหม ใช่บ้านฉันไม่เลี้ยงแมว ถ้าไม่เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรก็แค่เลี้ยงหมา คาถาวันนี้มีแมวอยู่เธอไม่ได้เลี้ยงแมวเธอจะได้กลายเป็นหมา ตัวนี้แหละ ฮ่าฮ่า หวี ทุกคนคนยังกินขี้ กลับไปบ้านดีกว่า เอ้ยแม่หมอฉันลืมเลยมันคือคาถาอะไร บอกฉันหน่อย คาถาโอมละมวยมะมวยงวยงงอะไรนะ อวมโอมมะมวยมะมวยอวยอม มะมวยหวยหงเอาให้ให้แล้วกันนะแม่หมอ ได้จ้ะจะเอาให้ให้นะนี่ให้ที่สุดแล้วนะ โอมมะม่วงมะม่วงมะม่วง โอ้โห ให้มากเลยแม่หมอ ฉันกลับบ้านดีกว่า ขอให้ฉันได้ผู้ชายที่หล่อๆเถิด โอมมะมวยขอให้ฉันได้ผู้ชายที่หล่อๆเถิดโอมมะมวยมะมวยงวยงวย เฮ้ยผิดนี่หว่าเอาไหมเอาไหมขอเอาไหมนะแม่หมอ ขอให้ฉันได้ผู้ชายหล่อๆเถิดโอมมะมวยมะมวยมะมวยเพียง เพียง เออไม่ใช่หรอกครับเอาคาถากันเองนะครับ เออขอไปหน่อยได้ไหมครับ ไม่ขอหรอกนะคะ ขอเป็นแฟนเลยดีกว่า โอเคครับ โอ้ยฉันได้สักที คราวนี้ฉันจะขอให้ได้ รถจักรยานกัน ขอให้ได้จักรยานกับสกูตเตอร์ โอ้มะมวยมะมวยมะมวยเพียง อุ้ยมาได้ไงอะเนี่ย ดูดิจักรยานน่าเล่นจังเลย สกูตเตอร์ก็เหมือนกันแหละ โหสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้เนี่ย แหมดีจริงๆเลย ต่อไปฉันอยากจะขอเป็นนก เขียว โอมะมวยมะมวยงอยงงเพียง โอมะมวยมะมวยงอยงงทำไมไม่มาล่ะ โอมะมวยมะมวยงอยงงเพียง ทำไมไม่มาทำไมไม่มาฉันท่องผิดคาถานี่เองอ้า อ้า แหม หืมท่องผิดคาถาเองได้เลยแหละ <laughs> ขอบใจจ้ะลูกแม่ ฉัน ไม่ต้องออกจากร่างแต่ออกจากร่างไปเป็นตัวอย่างอื่นเพียง เมียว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  กลายเป็นแมวสิหน้า ให้เอาไปช่วยคนอื่นนะเนี่ย ไม่ใช่เอามาช่วยแต่ตัวเอง เมื่อตอนนั้นก็เตือนไปทีนึงแล้วก็ไม่ฟัง เมื่อตอนนั้นก็เตือนไปทีนึงแล้ว ก็ไม่ฟังเลย ได้โดนดีบ้างแล้วสิคราวนี้ เตือนแล้วไม่เชื่อ